การบรรลุธรรมคือการที่เห็นว่าการปรุงแต่งทุกประเภท ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เพราะเหตุใด เพราะมันเป็นเพียงอาการที่พวยพุ่งออกมาจากจิตอันเป็นธาตุต้นกำเนิด ใครฟังตรงนี้เข้าใจสาธุนะ เสียง ภาพ อารมณ์ ความจำ อาการรู้ ทุกการปรุงแต่งทุกลักษณะ ทุกหยาบและละเอียดก็ตามเถอะ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงอาการที่พวยพุ่งออกมาจากจิตแล้วก็สลาย มันไร้เจ้าของ มันไม่มีตัว เพียงแค่เข้าใจแบบนี้ เห็นแบบนี้ จนจิตเกิดความรู้แจ้งขึ้นมา ว่ามันไม่ใช่เราเมื่อไหร่ จิตจะแปรสภาพเนื้อธาตุเป็นเนื้อปัญญาทันที แล้วไม่สร้างนามรูปมาเกาะยึดอีกต่อไป เมื่อขันธ์ห้าแตกมันจะไม่สร้างนามรูปมาเกาะยึดแล้วเกิดอีกต่อไป เข้าใจไหมพวกเรา